Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีค่ะ ครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่พยากรณ์ให้ 12 ราศีนะคะ ในเรื่องของความรักประจำเดือนเมษายน 2564 ก่อนอื่นก็ต้อง Happy Birthday ชาวราศีเมษทุกๆคนนะคะ ที่หลงเข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกๆท่านมีความสุขนะคะ พบปะสิ่งใดก็ขอให้สมหวังตามความปรารถนาเนาะ การอ่านไพ่ของโอ๊ตมันจะเป็นการแบบโดยรวมนะ general reading เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นดวงโดยรวมค่ะ เกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ อะไรที่ดีเอาไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังให้เป็นการรายชีวิตกับคุณนะ โอเค การอ่านไพ่ของโอ๊ตก็จะเป็น2 route นะคะ ก็คือคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ คนมีประเด็นจะอยู่ใน route ที่1 route ที่2คือคนโสดนะคะ สามารถคลิกที่ description ข้างล่างนะคะ จะมี time stamp ทำให้อยู่หรือพอที่วิดีโอนะคะ ก็จะมีสารบัญเนื้อหาคลิกที่สารบัญเนื้อหาข้างๆค่ะ มันก็จะมีเด้งมาให้ว่า ราศีนี้คนโสดเป็นตรงนี้นะ เวลาเท่านี้นะ คนมีคู่เวลาเท่านี้นะ ก็ไปดูกันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูดวงกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
ขอดูไพ่พลังงานของชาวราศีสิงห์ที่มีคนเป็นคนมีคู่ คนมีประเด็น หรือคนมี คนคุยหน่อยซิว่าสถานการณ์ในอดีตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของความรัก ตัวคุณสถานการณ์ในอดีตของคุณเป็นไงบ้างจ๊ะชาวราศีสิงห์Seven of Wands The Fool Four of Cups The Chariot สถานการณ์ความรักในอดีตของคุณเหมือนใครบางคนที่ดีลกับชาวรักทางไกลชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นอยู่บ่อยครั้งเนี่ยดูเหมือนช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ค่อยได้คุยกันเลยเนาะดูแบบว่าตึงๆเบื่อๆเหนื่อยๆยังไงก็ไม่รู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนเนี่ย The Emperor ขึ้นเหมือนตัวเขาค่อนข้างที่จะปล่อยวางคุณพอสมควรและหรือไม่ก็บางทีเขาอาจจะแบบอยู่ในเรื่องของแบบว่าไม่ได้สนใจคุณเลยอะคือปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวอยู่บ่อยครั้งในเรื่อง ของความรักความสัมพันธ์เหมือนตัวคุณค่อนข้างที่จะถูกปล่อยทิ้งอยู่บ่อยครั้ง Three of Cups เหมือนตัวเขาอะ ค่อนข้างจะติดสังคมเพื่อนมากกว่าการที่เขาจะต้องมาแคร์คุณเลยอะสำหรับคนที่มีประเด็นนะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายอยู่บ่อยครั้งคนคุยความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ย ช่วงเวลานี้เหมือนว่าเขามาๆหายๆนะแล้วเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ใส่ใจคุณเหมือนว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะไปอยู่ในโลกของส่วนตัว โลกส่วนตัวของเขามากกว่านะเขาอาจจะมีในการที่ติดเพื่อนมากกว่าในการที่จะแบบว่ามามีเวลาพูดคุยกับคุณในช่วงเวลานี้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เนี่ย Nine of Wands มันออกมาบอกว่าความรักของพวกคุณอ่ะมันดูเหมือนแช่แข็งอ่ะมันดูเหมือนใครบางคนยังปกป้องหวงพื้นที่ส่วนตัวหรือหวงความโสดของคุณอยู่อ่ะมันเลยยังไม่มีการ connect หรือมีการปลดล็อกอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ เด็กถือเหรียญขึ้นนะคะเหมือนว่ายังไม่มีการชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยดูเหมือนว่ามันก็ยังแบบน้อยๆนิ่งๆส่วนคนรักนะคะคนที่มีคนรักกันนะช่วงสถานการณ์ในอดีตที่แบบเป็นคนมีคนรักแต่ไม่มีประเด็นอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในรูปแบบของการที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันอยู่ในสถานการณ์แบบว่าตึงๆกันอยู่แหละแต่พยายามที่จะปล่อยวางออกไปแบบว่าไม่คิดเรื่องอะไรในอดีตที่เอามาทำให้ทะเลาะกันเปล่าๆเป็นการที่อยู่กันในรูปแบบของการประคับประคองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่เลย ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันหน่อยสิ ในเดือนเนี้ยเดือนเมษาเนี่ยอุ๊ย ในเดือนเมษาเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้างจ๊ะ เมษานี้ความรักของคนราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้าง Queen of Cup High Priestess Three of Swords Four of Wands Judgment Nine of Pentacles Four of Swords Ten of Cups สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ ดูเหมือนว่าในเดือนนี้นะคะเอาเริ่มที่คนมีประเด็นก่อนคนมีประเด็นนะคะสำหรับใครบางคนที่รอใครบางคนกลับเข้ามาอยู่เนี่ยมองดูแล้วไพ่ขึ้นมาเตือนว่าเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่แล้วล่ะค่ะก็พยายามทำใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้แล้วนะคะไพ่สี่ดาบสี่ดาบออกมาบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องทำใจรักตัวเองนะคะการเลิกลากันไปเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำใจได้ยากนะคะแต่เมื่อคุณรู้จักรักตัวเองมากขึ้นนะคะ ความรักความสุขมันก็จะเข้าหาคุณเองนะคะปล่อยพลังงานอะไรที่มัน toxic ได้หลุดพ้นจากคนที่ไม่ดีออกไปนะคะเพื่อได้เริ่มต้นใหม่กับตัวเองเนาะส่วนคนมีประเด็นนะคะระวังในเรื่องของ มือที่3เข้ามาพัวพันอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ของคุณเหมือนว่าตัวคุณเนี่ยที่แบบเป็นคนที่มีคนคุยหรือ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเนาะเหมือนตัวเขาอาจจะมีช้อยเลือกมากกว่า1คนในเรื่องของความลับครั้งนี้ความรักครั้งนี้เหมือนมันมีเรื่องของความลับอยู่ในกันในเรื่องของความรักครั้งนี้คือไพ่ใบนี้เตือนออกมาบอกเลยว่าเหมือนมันมีความลับอะไรบางอย่างที่เขาไม่เปิดเผยให้คุณรู้อะแล้วคุณจะไปรับรู้เรื่องของเขาเข้าอะแล้วทำให้คุณอะกลายเป็นเนี่ย Seven of Pentacles เนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาไงต่อในเรื่องของความรักครั้งนี้คืออยากจะเสี่ยงไหมก็อยากจะเสี่ยงแหละแต่ไม่กล้าที่จะเสี่ยงไงก็เลยเลือกที่จะแบบอยู่นิ่งๆคอยดูคอย จับจ้องสถานการณ์ไปก่อน แต่ไพ่ใบนี้ไพ่10ถ้วยเนี่ยมันมาในตำแหน่งที่8ไง แล้วมันเล็งอยู่ในตำแหน่งที่3ในเรื่องของความรักมากับรวมกับตำแหน่งที่2แล้ว เหมือนคุณจะไปพบเจอกับคนที่เขามีคู่หรือว่ามีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าเขามีคนที่เขาชัดเจนกับเขาอยู่แล้ว แล้วเขาก็มาคุยเล่นกับคุณเฉยๆอ่ะ คุณต้องระวังนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันมีเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย พลังงาน The Magician พบขึ้นว่ามันจะเป็นดาวพุธที่ว่าคุณจะได้ไปรับรู้ข่าวสารอะไรบางอย่างแบบเนี้ยเข้ามาแล้วทำให้คุณ toxic ส่วนคนมีคู่คนที่มันเป็นคนมีคู่มีคนรักกันอยู่เนี่ย ช่วงเวลานี้ระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ คำพูดเป็นสิ่งที่ทั้งดีและไม่ดีอาจจะทิ่มแทงกันได้ และระวังในเรื่องของความห่างไกลกันนะ บางทีรักแท้นี้อาจจะแพ้ทางไกลก็ได้ รักแท้แพ้ระยะทางแพ้ทางไกลก็ได้นะคะ บางทีต้องหาเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็กระชับความสัมพันธ์หน่อยเนาะ เพราะว่าคนสองคนดูเหมือนช่วงนี้ค่อนข้างที่จะความสัมพันธ์ค่อนข้างจะจืดชืดเหลือเกินนะคะ จะต้องมีการปรับความเข้าใจแล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์หน่อยนะ ขอดูบทสรุปหน่อย บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ outcome เขาจะบอกอะไรกับคุณคะ outcome เนี่ยจะบอกอะไรกับคุณ นี่ไง The Hermit Hierophant The Hangman King of Swords Two of Wands Ace of Pentacles Five of Swords Six of Pentacles The Devil และ Nine of Wands นะคะ ความรักความสัมพันธ์บทสรุปคือคนที่มีประเด็นกันอยู่นะคะ เหมือนเขาจะได้เริ่มต้นใหม่ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ตัดคุณออกไปจากชีวิตนะคะ มีการแอบส่องแอบอะไรกันอยู่ แต่ว่าคุณก็จะต้องอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่จะต้อง move on เป็นวงกลม เหมือนเขาพยายามที่จะเก็บคุณไว้ในวันที่แบบว่าเขาไม่เหลือใครแล้วเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ อยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าคุณจะ move on จากคนใจร้ายคนคนนี้หรือเปล่า หรือคุณจะรออยู่นะคะ แต่ไพ่มาบอกว่าเหมือนคุณได้มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะรอก่อนนะคะ ถ้ามันเจ็บถึงขั้นที่สุดแล้วคุณจะเป็นฝ่ายไปเองนะคะ คนสถานะความรักที่มันเป็นคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ ดูแล้วบทสรุปออกมาบอกว่าความรักครั้งนี้อาจจะต้องมีการพัฒนาต่อยอดกันไปอีกนานนะคะ ถ้าถามว่ามันจะไปได้รอดไหม มันก็มีโอกาสไปรอดนะคะ อยู่ประมาณ 72% นั่นแหละ แต่อีก 28% นี่ไม่ใช่ว่าน่ากลัว ไม่น่ากลัวนะ มันน่ากลัวนะ เพราะว่าตัวเขาเหมือนเขายังแบบว่ามีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนกับตัวเขาอยู่ แต่เหมือนว่าตัวเขาอะติดคุณพอสมควรแหละ ติดคุณพอสมควรแหละ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งกันแล้ว แล้วยังเป็นคนคุยแต่ยังไม่พัฒนาความรักความสัมพันธ์นะ เขาค่อนข้างจะติดคุณพอสมควรเลยแหละ คนมีคู่ที่เป็นรักทางไกลนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะต้องระวังเรื่องของอารมณ์ที่ขี้ระแวงกันนิดนึงนะ มันมีการระแวงเกิดขึ้นในเรื่องของความรักครั้งนี้ มันดูเหมือนว่าระแวงกันเพราะว่ามันเป็นรักทางไกลไง มันจะมีการ อาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาวุ่นวายในชีวิตคุณ เหมือนคุณก็น่าจะจับเซนส์ตรงนี้ได้นะคะ ก็ลองไปเช็คดูนะคะว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ว่าก็ระวังระวังไว้นิดนึงเนาะ พยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นกว่านี้หน่อย ถ้าไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนก็หาเวลาให้แฟนบ้างนะจ๊ะ ขอดูลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์หน่อย ลัคนาก่อนไปดูลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อย Oracle Card จะบอกอะไรคุณคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ Two เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะมันเป็นสิ่งที่มีค่านะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแต่เมื่อเคมีของคนมันไม่เข้ากันนะสำหรับคนมีคู่ก่อนเลยนะ ถ้ามันเคมีของคนไม่เข้ากันเวลาของคนไม่เข้ากันคำว่ารักแท้หรือว่าคู่แท้มันก็สามารถแยกกันอยู่ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องมีเวลาให้กันจนถึง ส่วนใครบางคนที่รออธิษฐานในเรื่องของความรักดีๆที่มันเจอแล้วมันรู้สึกเจ็บนะคะ ช่วงเวลานี้เขาบอกว่ามันจะเป็นการที่กำลังกูมกำลังทำอะไรบางอย่างให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันกลับมาดี หรือ พยายามพาคุณไปเจอความรักที่มันดีกว่าเดิมอะนะ เขาบอกว่าพยายามปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป สิ่งที่มันรู้สึกมันทำให้คุณต้อง toxic หรือทำให้คุณต้องเจ็บก็ปล่อยมันไปบ้างก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องยึดติดหรือเก็บเขาไว้เสมอไป บางทีนะคะความรักนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่การเข้าใจของอีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจของกันและกัน แต่เมื่อความรักของคุณมันเป็นการที่คุณต้องกระทำอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ มันก็เหนื่อยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะการรอคอยมันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่คุณรอคอยก็ได้นะคะ อาจจะต้องปล่อยมือเขาไปสำหรับใครบางคนที่เป็นคู่ที่รอประเด็นแล้วก็มีปัญหากันแล้วรอคอยการติดต่อเข้ามามากกว่า 2-3 เดือนนะ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขานะคะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ ขอดูลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย ว่าราศีเขาอาจจะอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่เว็บตรง description ด้านล่างนะครับ คลิกเข้าไปก็จะมี YouTube ในการเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะ โอได้ทำให้แล้วหรือคลิกที่มุมตัว i บนขวามือนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาจะอยู่ในราศี มีนนะคะ Pisces ธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร ราศี Virgo ราศีกันนะคะ เบอร์ชาร์ตอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะ พฤษภกันมังกรและราศีมีนนะ ไปกันต่อสำหรับคนโสด คนโสดจ๊ะ คนโสดจ๋า สถานการณ์ความรักในอดีตของคุณน่ะ มันเป็นยังไงบ้าง ดูหน่อยสิสถานการณ์ความรักในอดีตของคุณมันเป็นไงบ้าง โอ้ ชาวราศีสิงห์บางท่านดูค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายกับเรื่องของความรักเลยนะคะ เดือนพัลเลอร์ค่อนข้างจะชัดเจนว่าอยากอยู่คนเดียวอะค่ะ ถามมีคนคุยไหมก็มีแหละ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าคนคุยที่เข้ามายิ่งเป็นรักทางไกลหรือว่าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยมันดูเหมือนว่าไม่ค่อยที่จะพัฒนาความรักกันเลยอะมันเหมือนแบบว่าคุยแก้เหงาไปวันๆไม่ได้มีการแบบว่าจะคิดจะ commitment กับคุณในช่วงเวลานี้เลยอะ King of Cup เลยกลายเป็นว่าคุณค่อนข้างจะรู้สึกว่าอยู่คนเดียวสบายใจกว่า จะไปไหนก็ได้ จะไปเที่ยวไหนก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องรอใครหรือจะไม่ต้องไปรายงานใคร ช่วงเวลานี้รักอิสระค่ะ อยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงซะส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้น่าจะเจ็บปวดกับความรักมาพอสมควรแหละ ก็เลยเลือกที่จะไม่คิดจะให้ใจใครในตอนนี้ เพราะว่าคุณเคยเป็นคนที่ให้ใจคนมาก่อน และรู้สึกว่าเมื่อคุณให้ใจให้เขาเต็มร้อย แต่คุณกลับไม่ได้อะไรเลย ทำให้คุณรู้สึกเฟลและไม่กล้าที่จะมีความรัก ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นช่วงของการที่ move on ไปวงกลมอยู่นะคะ ชาวราศีสิงห์ Ten of Cup ขึ้นมาบอกว่าตำแหน่งนี้ว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณค่อนข้างจะโฟกัสให้เรื่องของครอบครัวตัวเองเป็นหลัก แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการงานนะไม่ค่อยได้สนใจเลยเรื่องของการมีคู่อะส่วนใหญ่จะเป็นการดูแลพ่อแม่หรือว่าครอบครัวญาติพี่น้องซะส่วนใหญ่เนาะ ดูแลเรื่องของความรักก็อยากมีไหมก็อยากมีแต่รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมก็เลยเลือกที่จะปล่อยวางไปก่อนนะจ๊ะ อ่ะขอดูหน่อย ในเดือนนี้คุณจะเจออะไรบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ขอโยนไพ่ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณในเดือนนี้เดือนเมษาคุณจะพบเจออะไรบ้าง อ้าว 8ถ้วยขึ้นนะคะ จะมีใครบางคนนะคะเข้ามาให้คุณรักษาแผลใจให้เขานะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณจะต้องไปปฐมพยาบาลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นที่ปรึกษาให้เขาอยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าคุณก็เคยแอบรักเขาข้างเดียวมาก่อนนะ มันจะมีการติดต่อกลับเข้ามาของใครบางคนนี่แหละ คนที่คุณเคยแอบชอบนะ แล้วคุณคอยจะช่วยเหลือเขาตลอดเวลา แต่ว่ามันอยู่ในสถานะแบบ friend zone อะ มันไม่สามารถขยับไปไหนได้อะ10ดาบเลยมาบอกว่ามันดูเหมือนว่าคุณก็แอบมากลับมารู้สึกกับคนคนนี้นะ เหมือนมีความหวังเล็กๆน้อยๆอะ แต่คุณก็ไม่กล้าที่จะชัดเจนหรือกล้าที่จะจีบเขาอะ เนี่ยไพ่ใบเนี้ยไพ่6ดาบเนี่ย มันคือไพ่สถานะ friend zone นะ มันอยู่ในสถานะของ friend zone ชัดเจนเลยว่ามันเป็นไพ่ของการที่อยากจะไปก็ไปไม่ได้ อยากจะออกจากตรงนี้ก็จะออกไม่ได้นะคะ แล้วก็ไพ่7ถ้วยเหมือนกัน ก็อยู่ในสถานะ friend zone เหมือนกันนะคะ คำพูดคอยเป็นที่ปรึกษาให้คนคนนี้อยู่บ่อยครั้งนะคะ พยายามทำใจนะคะ อยากจะ move on นั่นแหละ แต่ยังไม่ move on ไม่ได้ สับสนกับตัวเองว่าจะไงต่อกับคนคนนี้ดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักแล้วคุณก็เคยแบบคิดแบบว่าชอบคนคนนี้ เป็นคนที่อายุห่างกับคุณไม่เกินประมาณ 2-3 ปี หรืออายุเท่าๆกันก็ได้นะคนคนนี้ ก็ลองไปดูแล้วกันนะคะว่ามีคนคนนี้อยู่ในชีวิตหรือเปล่านะคะ ขอดูบทสรุปหน่อยเร็ว บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเป็นไงต่อจ๊ะ The World ขึ้น ชัดเจนนะคะ จะมีคนรักเก่าๆติดต่อกลับเข้ามาทำให้คุณรู้สึกระแวงนะคะ เลยขึ้น9ดาบไป9ถ้วยนะคะ เอ้ย9ไม้เท้า The World ขึ้นมาในตำแหน่งนี้บอกว่าคุณจะได้พบเจอกับเรื่องหนักๆในเรื่องของความรักเก่าๆนะคะวนเวียนกลับเข้ามาหรือว่าจะมีคนมาคอยให้คุณรักษาแผลใจให้เขาและเป็นคนที่คุณเลยเคยรู้สึกดีกับเขาอะไพ่แห่งความรักเกิดขึ้นนะคะถามว่าคู่คนนี้เขาจะพัฒนาความรักกับคุณได้ไหมสามารถพัฒนาได้นะคะแต่ยังไม่ใช่เวลานี้นะคะเหมือนตัวคุณยังตีกับตัวเองอยู่ว่าจะเอาไงต่อดีวะต้องมาถามให้ตัวเองก่อนว่าตัวเองอะพร้อมที่จะ commitment หรือเปล่าแต่ว่าคุณก็ไม่กล้าที่จะบอกความในใจของคุณออกไปหรอกคุณกลัวคุณเลยเลือกที่จะนิ่งกลายเป็น Hierophant ไปนะคะช่วงเวลานี้ก็เลือกที่จะนิ่งนะคะแต่ Devil ออกมาบอกว่ายังไงคนสองคนก็ไม่จบกันหรอกค่ะก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตกันเนี่ยมันมีโอกาสได้ commitment นะแต่ว่าคุณต้องอดทนรอระยะยาวเลยล่ะคุณต้องห้อยหัวรอไปก่อนนะคะ รู้สึกว่าตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะอยากจะตัดแหละแต่ตัดไม่ขาดหรอกยังไงก็ต้องอยู่กับคนคนนี้นะคะ move on เป็นวงกลมไปก่อนกับคนคนนี้เนาะถามว่าในอนาคตอาจจะรู้สึกน้อยลงก็ได้นะคะแต่ก็ยังรักเขาอยู่แหละ ขอดู Romance Angel Oracle Card หน่อยสิไพ่คำแนะนำพยากรณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะบอกอะไรกับคุณจ๊ะ Romance Angel Oracle Card จะบอกอะไรกับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ชาวราศีสิงห์ โอเค keep you open mind relationship นะคะเขาบอกว่าต้องมีการเปิดใจลองดูนะคะความรักต้องมีการกล้าได้กล้าเสียเนาะถ้ามันต้องเสียใจก็ให้รับรู้ว่าเราได้บอกความในใจของเราออกไปนะคะไพ่เลยบอกว่าลองบอกความในใจออกไปดูดีกว่าไหมถ้ามันเสียใจก็โอเคเสียใจก็ได้รับรู้ว่าเขาไม่ชอบเราความเป็นไปได้มันไม่มีแต่ถ้าเรามานั่งเก็บแล้วรู้สึกอึดอัดใจอยู่อย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็ดีมันก็ไม่มีค่าอะไรกับการที่เราอุดปากเงียบเพราะสุดท้ายมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรอะเนาะเขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์น่ะมันสามารถเป็นไปได้แหละแต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณกล้าหรือเปล่าและจังหวะเวลาด้วยนะ แล้วจังหวะเวลาที่คุณจะแบบพูดคุยกับคนคนนี้อะเนาะ ขอดูลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ www ด้านล่างใน description นะ มันจะมีเว็บที่โอทำไว้ให้เป็นช่องเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะ ก็ไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กันได้ มีวิธีการเช็คอยู่นั้นไปดูกันได้นะจ๊ะ ราศีที่มีประเด็นกับคุณอาจจะอยู่ในราศี Capital ราศีมังกรค่ะ ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะจ๊ะ อาจจะมีประเด็นกับคนพวกนี้นะ เมษสิงห์ธนู มิถุนตุลกุมและราศี มังกรนะจ๊ะไปดูกันได้ วันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ทั้งคนราศีสิงห์และคนส่องราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆในเดือนเมษายนนะคะ ทำอะไรก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย